สวัสดีครับ Mind Plus มีเรื่องดีๆ มาแบ่งปันคือ การกระตุ้นส่วนดีของชีวิตที่อาจจะหลับไหล หรือเงียบเชียบไปชั่วระยะหนึ่ง ให้ฟื้นกลับมามีประโยชน์และสิ่งดีหลายประการ ดังนี้ 1. เพิ่มแรงบันดาลใจและพลังใจ การฟื้นฟูความฝันหรือเป้าหมายที่เคยมีช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นพลังใจในการดำเนินชีวิต 2. ค้นพบตัวตนใหม่ การทบทวนสิ่งที่เคยรักหรือใฝ่ฝัน อาจนำไปสู่การค้นพบด้านใหม่ของตัวเองที่อาจเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา 3. เพิ่มความหมายให้ชีวิต การฟื้นฟูสิ่งที่เราเคยหลงใหลช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีความหมายและคุณค่ามากขึ้น 4. พัฒนาทักษะที่ซบเซา การกลับมาทำสิ่งที่เคยรักช่วยฟื้นฟู และพัฒนาทักษะที่อาจจะเริ่มเสื่อมถอยจากการไม่ได้ใช้งาน 5. สร้างความสุขและความพึงพอใจ การได้กลับมาทำในสิ่งที่รักอีกครั้ง สามารถสร้างความสุขและความพึงพอใจในชีวิตได้อย่างมาก 6. เสริมสร้างความสัมพันธ์ การฟื้นฟูความสนใจ หรือกิจกรรมที่เคยทำอาจนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หรือกระชับความสัมพันธ์เก่ากับผู้ที่มีความสนใจคล้ายกัน 7. เพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ การกลับมาทำสิ่งที่เคยรักแต่ทอดทิ้งไป แสดงถึงความสามารถในการปรับตัวและเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการเผชิญความท้าทายในชีวิต
วิธีการปลุกฟื้นและกระตุ้นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ 1. ทบทวนอดีต สำรวจความทรงจำและประสบการณ์ในอดีต เพื่อระบุสิ่งที่เคยสร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้คุณ 2. ตั้งเป้าหมายใหม่ กำหนดเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการฟื้นฟู โดยเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ก่อน 3. จัดสรรเวลา วางแผนและจัดสรรเวลาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีเวลาสำหรับกิจกรรมหรือความสนใจที่ต้องการฟื้นฟู 4. หาแรงบันดาลใจ ศึกษาหรือติดตามผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านที่คุณสนใจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ 5. เริ่มต้นทีละน้อย ค่อยๆ เริ่มต้นด้วยขั้นตอนเล็กๆ เพื่อสร้างความมั่นใจและแรงผลักดัน พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย วันนี้เราจะกระตุ้นสิ่งดีในสมองในความคิดในชีวิตของเรา เพื่อพลังใหม่จะกลับมาสู่ชีวิตของเราอีกครั้งนะคะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังและพูดคุย โทรหาสายด่วน Helpline ได้ที่ 02 097 1900 กด 1 เราพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ